西岭下，乞秋凉，雨吻我窗。人人
อาซุย อาซุย
人人帮为方，惆怅是轻狂。
ข้าสารภาพตอนนี้
风吹得绿江南，水岸吹不暖人。
ไม่นับว่าโกหกใช่หรือไม่ เจ้าว่าผู้นำเทียนชวงเช่นเจ้าเนี่ย
猝不及防，
ควรรู้ทันเล่ห์เหลี่ยมอุบาย
那是不是我们的
ยายข้าพูดอะไรเจ้าก็เชื่อไปหมด
相见恨晚，心未晚，不再辜负四季花。将古道西风瘦马欢笑，桥流水人家。万里河山万家灯，往事如烟浪淘沙。将平生霜雪与君煮酒捧茶。
อาซุย
เขาใกล้จะตายแล้ว
เกิดอะไรขึ้นน่ะ
ข้ามีวิธีหนึ่งที่จะช่วยเขาได้ เพียงแต่ต้องใช้ชีวิตของเจ้าเข้าแลก เจ้ากล้าหรือไม่
ยินดีและเต็มใจ
ตอบได้ดี เวินเคอสิง ข้ารับปากเจ้าแล้วว่าจะช่วยชีวิตโจจือซู ชีวิตนี้ข้าไม่เคยผิดคำพูด ข้าจะมอบพลังเทพทั้งหกให้เจ้าเดี๋ยวนี้
相见恨晚，心未晚，再不辜负
ขอโทษด้วย เจ้าเองก็ปิดบังข้าไว้แต่แรก
将古道西风瘦马欢笑，桥流水人家。
ข้าหลอกเจ้าครั้งนี้ คงไม่มากเกินไป คนที่มีชีวิตอยู่ต่อ
河山万家灯，往事如烟
จะเป็นคนที่เจ็บปวดที่สุด
沙。将平生霜
เจ้าเป็นศิษย์พี่ข้า
君煮酒捧茶。
ครั้งนี้ให้ข้าไปก่อนเถอะ